ค่ะพบกับช่อง Border Mix นะคะ วันนี้แม่ไก่พามาดูวิธีการเกี่ยวข้าวแบบโบราณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเนี่ยเป็นวิธีการเกี่ยวข้าวแบบโบราณนะคะ ก็จะเป็นวิธีเกี่ยวแบบใช้เกลียวเกี่ยวข้าวนะคะ เพราะว่าสมัยนี้ก็หายากแล้วเนาะยายเนาะ ส่วนมากก็จะใช้เป็นรถเกี่ยวเทนะจ๊ะ
ค่ารถที่เข้าไม่ได้เลยค่ะ
จ้ะอันนี้ยายแกหารถเกี่ยวข้าวไม่ได้แกก็เลยต้อง เกี่ยวมือจ้ะเกี่ยวเองแล้วก็จ้างคนงานมา ประมาณ3 คน นี่นะคะ
วันละ200ค่ะ
ค่ะ ค่าแรงแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะยายเนาะแต่ว่าทางบ้านแม่ไก่ก็วันละ200นะจ๊ะ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่เนาะวันละ200ก็ข้าวก็ถูกด้วย ปีนี้ข้าวถูกมาก
โลละ7 บาทเองค่ะ
โลเท่าไหร่แล้วยาย7 บาท
โลละ7 บาท 20 สตางค์ค่ะ
อ๋อ ข้าวปีนี้ ถูกมากเลยจ้ะ กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดเนาะ ยายแกจะเกี่ยวเร็วมากเลยนะจ๊ะ
ผลงาน
กำลังนี้ก็
ได้เป็นประจักษ์กับผลงานมากมาย
เขามาหาเสียงอยู่แถวนี้นะคะ
ครั้งนี้ขอสารงานต่อก่องานเดิมเสริมงานใหม่พร้อมบูรณาการขับเคลื่อน
บอกว่าตก
สนุกสนานของแกนะคะแกเป็นคนสนุกค่ะเป็นคนตลกตลกอยู่ใกล้แล้วก็
ส่งเสริมและสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมทางด้านการกีฬา
ขำกันทั้งวันนะคะ
ถนนไฟฟ้าประปา ผู้สูงอายุคนพิการน้อมรับคำแนะนำเพื่อแก้ไข
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำตอกนะคะ
ในแนวทางการพัฒนาตำบล
เราจะได้ประหยัดต้นทุนในการที่ไปซื้อตอกนะคะ
ของ ทุกๆเรื่องที่จะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมเลือกคนตรง
ทางบ้านแม่ไก่เขาจะใช้ต้น
จริงจัง
ข้าวเนี่ยเลยจ้ะทำตอกเองแบบนี้เลยจ้า
จริงใจ ซื่อสัตย์โปร่งใส
จ้า
ตรวจสอบได้
ขอบคุณจ้ายาย
วันที่ 28 พฤศจิกา
จ้าเนี่ยแบบนี้แหละค่ะ
เรามีนัดกันเริ่มตั้งแต่เวลา
แล้วเขาก็ตัดตกแต่งค่ะ
2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นณหน่วยเลือกตั้ง
นี่คือตอกแถวบ้านแม่ไก่นะจ๊ะ
เข้าคูหาผลประภัย
ต้องขออภัย
องค์การบริหารส่วนตำบลทับเสด็จของเราส่งเสริมการศึกษา
เพื่อนๆทุกคนนะคะเผอิญว่าแม่ไก่ตั้งใจมาอัดคลิปวิดีโอ นะคะ แล้วก็
สารงานต่อก่องานใหม่
จังหวะที่เขาหาเสียงพอดีนะคะ
จริงจัง
ถ้ามีเสียงดังรบกวนยังไงก็แม่ไก่ก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะเผอิญว่ามีรถมาหาเสียงพอดีจ้ะ
เราไม่จะตก
ใครใหญ่ 4แล้วยายกี่คนล่ะ ยายก็เท่าหนูแหละหนูจะยอมแพ้ยายเหรอ
มีแต่ผู้ชาย
หนูผู้ชาย3หญิง1โชคดีไปได้ผู้หญิงคนหนึ่ง
ลูกแม่ผู้หญิง
สวยแหละสวยมันแม่มันนี่แหละ
ลูกที่สองหรือลูกที่หนึ่ง
ที่3ยาย
ที่สาม ลูกไหนล่ะ
อยู่บ้านไงยายอยู่บ้านตอนเนี้ยอยู่บ้านอยู่กับพี่มันนั่นแหละ อันนี้ก็มีหนุ่มหล่อคนหนึ่งนะจ๊ะ มาหลงอยู่ในฝูง ของ
โอ้เกี่ยวข้าวเร็วมากค่ะ
ฝูงผู้หญิงจ้าแหมหนุ่มหล่อคนหนึ่งนะจ๊ะโดนบังคับไม่ใช่อะไรหรอกโดนยายแพรบังคับแหละ <laughs> จ้า
แชร์แล้วค่ะ แชร์เลยค่ะ
กดแชร์เลยจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ไก่ด้วยนะจ๊ะ เกี่ยวข้าวกับยายไม่มีเครียดนะจ๊ะเพราะแกเป็นคนตลก สนุกสนานไปเซิงเข้าไป ได้ยินเพลงประกาศเลือกตั้งก็เซิงเอาเซิงเอา เอาเริ่มตัวยายแพร เริ่มเจ๊ยืงเมื่อแต่เพลงไปตู้พอดบ้านเรื่อมแต่นั่นนี่
เราไม่ตามกี่นะไม่เห็นเหรอ
มันหลุดไง
มันรู้เหรอ
เออ เออเออ
มันรู้ยังไงวะ เริ่มเลยมันมาทำ เพลงจะมาอะไรเริ่มแบบเรา เพลงไปละ เดี๋ยวให้รำยังไงล่ะ จันตวงจันตวง
เออจันตวงจันตวง
จันตวง
เป็นภาษาท้องถิ่นเนาะแถวบ้านแม่ไก่ก็จะพูดได้สองภาษานะคะก็จะมีภาษา เขมรและก็ภาษาไทยนะคะ แต่ส่วนมากเลยก็จะพูดเขมรจ้ะเป็นคนไทยแหละจ้ะแต่ว่าพูดเขมรได้เพราะว่าติดกับตะเข็บชายแดนจ้า จ้า เกี่ยวเร็วมากจะดูไอ้บิ้งนี้แป๊บเดียวเองเกือบเสร็จละ ต้นข้าวประมาณเนี้ยเกี่ยวสบายมันไม่แห้งมากจ้ะถ้าเราปล่อยให้มันแห้งมากมันจะเกี่ยวไม่สบายนะจ๊ะแบบ มันจะเหนียว อันนี้ถือว่าพอดีจ้ะ แต่ก็ ค่อนข้างที่จะหาดูได้ยากนะจ๊ะกับการที่มาเกี่ยวมือแบบนี้เนาะ 80% นะก็จะเป็นรถเกี่ยว 20% ก็จะเป็นการเกี่ยวมือเนาะ บรรยากาศรอบๆนะคะรอบๆทุ่งนา บรรยากาศรอบๆจ้ะ เด็กๆก็จะรอพ่อรอแม่อยู่ที่รถไถนะจ๊ะ ก็จะให้รออยู่อย่างนั้น
เคลียร์เนอะ
คุณยายก็จะห่วงหลานนะคะ ก็จะคอยดูคอยตะโกนบอกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแม่ไก่ก็จะมาพามาดูวิธีการเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ชอบนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่ไก่ช่อง Border Mix ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะยายสวัสดีบ๊ายบายค่ะ ลุง <laughs> ยายเรนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ